สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมต่อเนื่องจากคลิป ก่อนนะครับ ที่เป็นคลิปงานซ่อมกริดไทยอินเวอร์เตอร์ 1,200 วัตต์ตัวนี้นะครับ ก็ในคลิปก่อนเนี่ยได้ทำการตรวจซ่อมนะครับ พบว่ามี MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตกับไดโอดทางด้าน high volt ช็อตนะครับ แล้วก็ตรวจพบ เจอหม้อแปลงนะฮะหม้อแปลงตัวนี้นะครับ หม้อแปลง converter ไหม้1ลูกนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมว่า คือมันไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยจะ ทดลองพันหม้อแปลง ใหม่นะครับ คือทดลองพันหรือลูกเก่าออกมาพันใหม่ แต่ทีนี้ลูกค้าเขามีตัวนี้นะครับเขาส่งตามมาให้นะฮะ เป็น เครื่องที่ลูกค้าก็ซื้อมาแล้วตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดลูกค้าก็เคยทักมาถามมันมีอาการ ไม่รันนะครับ ก็คือสถานะรันแต่ไม่ผลิตไฟนะครับ ไม่มีวัตต์ออก นะครับสำหรับตัวนี้ ทีนี้ตัวนี้ลูกค้าเขาก็มีใช้งานอยู่แล้วตัวนี้มันพังเขารื้ออะไหล่นะครับ พวก MOSFET นะฮะ เอาไปใส่ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกในคลิปตอนที่1นะฮะว่ามันมีการผ่านการซ่อมมาแล้ว ลูกค้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนซ่อมเอง ซึ่งเอาอะไหล่จากตัวเนี้ย ไปใส่นะครับ แต่ว่าซ่อมแล้วมันไม่จบก็เลยส่งมาให้ผม ดำเนินการตรวจซ่อม นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้มุมลิงก์ตอนที่1ไว้มุมบนนะครับของคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านใด ยังไม่ได้ดูตอนที่1ก็ไปดูก่อนนะฮะจะได้รู้ว่าตอนที่1เนี่ยดำเนินการ ซ่อมตัวนี้ยังไงนะครับ จะได้ดูต่อเนื่องมาถึงตอนที่2ตอนนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็ส่งมาตอนนี้ของมาถึงแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ประกอบมาคือลูกค้ารื้อมานะครับรื้อแล้วก็ใส่แค่ฝาครอบใส่น็อตมาไม่กี่ตัว แต่ที่นี้ของมาถึงแล้วมันตัว นี้มันน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ เป็นรุ่นใหม่ที่ไม่มีจอนะครับ คือเป็นรุ่นที่ใช้ Wi-Fi นะครับ แต่ว่าไอตัว ฝาครอบตัวนี้ไม่ผมไม่มั่นใจลูกค้าเขาสลับเอาสลับกับตัวนี้หรือเปล่านะครับเพราะตัวนี้มันเป็นมีที่เสียบ Wi-Fi แต่ตัวนี้มันไม่มีจริงๆฝาครอบตัวนี้ มันน่าจะเป็นของตัวนี้มากกว่า หรือยังไงเขาสลับกันยังไงนี่ผมไม่ทราบเพราะว่าเขามี2ตัวนะส่งตัวนี้มาเป็นอะไร ก็คือให้เอาหม้อแปลงของ ลูกนี้ไปใส่ตัวนู้นนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องพันใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับสเปคเดียวกับตัวนู้นมันแต่ว่ามันเป็นรุ่นที่ ไม่มีจอนะครับ เป็นรุ่นที่ใช้ Wi-Fi นี่นะฮะ สเปคเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวหม้อแปลง1ลูกนะครับ เอาไปใส่เครื่องนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามดูกันว่าเปลี่ยนหม้อแปลงแล้วจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมให้ดูส่วนนี้ก่อนนะฮะก็ให้ลูกค้าทำคลิปให้ลูกค้าดูส่วนนี้ก่อนเพราะว่า ไอ้ตัวบอร์ดนี่มันเกิดความเสียหายนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามันเสียหายจากการขนส่งหรือเปล่าเพราะว่าพอมาถึงแล้วมันอยู่สภาพนี้นะครับมันเหมือนว่าโดนกระแทกมาบางส่วนนะอย่างพวก capacitor เนี่ยเอียงๆนะครับแล้วก็ อันนี้มันน่าจะมีปัญหามาได้แล้วแต่แรกแล้วนะครับตัวนี้มันไหม้อยู่แล้วคือไม่เป็นปัญหาตัวนี้ลูกค้าก็บอร์ดเนี้ยเขาบอกให้เอาเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าไอตัว โช้คตัวเนี้ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะฮะมันหักออกมาอย่างนี้นะครับ คือผมเปิดฝาออกมามันก็หล่นลงมาเลยนะฮะ ก็คิดว่ามันน่าจะมีปัญหาจากการขนส่งคิดว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนี่แจ้งข้อมูลให้ลูกค้าทราบเฉยๆ นะครับเดี๋ยว ผมจะต้องรอ เอาอะไหล่จากตัวนี้มาใส่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยผมต้องส่งกลับไปตัวนี้ก็จะต้องส่งกลับไปด้วย เดี๋ยวมันหักอยู่ในสภาพเนี้ยลูกค้าจะว่าผม ทำพังหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยมา ทำคลิปให้ดูก่อนว่ามันหักมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมก็จะถอดหม้อแปลง หนึ่งลูกนะครับลูกนี้หลวม ก็จะเอาลูกที่มันแน่นๆหน่อยนะครับเพราะหม้อแปลงมันเหมือนกันสเปคเหมือนกันอันนี้หลวมหน่อยอันนี้ไม่เอานะฮะก็อาจจะเอาลูก ที่มันสภาพดีหน่อยนะครับดูแล้วสภาพดีหน่อยออกนะครับ เพื่อเอาไปใส่ ในเครื่องนี้นะครับเพราะว่าหม้อแปลงเดิมของ ไอ้เครื่องนี้นะฮะลูกนี้นะที่ผมถอดออกมาเนี่ยนะครับ ไม่รู้รหัสตัวเลขเดียวกันหรือเปล่านะ มันไหม้นะครับเนี่ยสภาพนะฮะมันไหม้ช็อตรอบนะครับ ก็เลยทำให้มันรันได้นะครับแต่ว่าไม่ผลิตไฟออก เลอะเลยซิลิโคน ขาวๆนี่เลอะมือแล้วเช็ดไม่ค่อยออกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดหม้อแปลงตัวนี้ก่อนเดี๋ยวต้องรื้อเครื่องตัวนี้อีกรอบนึงเนี่ยเครื่องตัวเนี้ย คือ รออะไหล่แต่ว่าผมประกอบกลับเข้าที่เดิมหมดทุกอย่างนะครับคือประกอบเข้าเหมือนเดิมน็อตใส่ที่เดิมหมดทุกอย่างเพื่อ ใส่กล่องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยว รื้อกองไว้เนี่ยเดี๋ยวอุปกรณ์จะหายนะฮะอุปกรณ์พวกน็อตพวกอะไรจะหายพวกนี้มันก็ เวลาประกอบกลับแล้วอุปกรณ์ไม่ครบนะครับก็ งานที่รออะไหล่รื้อมาแล้ว ถ้าต้องรออะไหล่ผมก็จะประกอบกลับเข้าที่เดิมทุกอย่างนะครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวถอดหม้อแปลงออกมานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเปลี่ยนหม้อแปลงแล้วจะใช้ได้หรือเปล่าจะรันได้หรือเปล่าจะผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับมาติดตามกัน ครับตอนนี้ผมได้ถอดหม้อแปลงจากบอร์ดอะไหล่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือลูกนี้นะฮะ ลูกนี้จะเป็นของเดิมนะครับที่ตัวลูกที่มันช็อตรอบที่มันไหม้นะครับก็ดูรหัสนะฮะ รหัสที่ตัวหม้อแปลงเนี่ยนะครับอันนี้เขียนโซโย76โวลต์นะครับ แต่ตัว MDF น่าจะเป็นล็อตการผลิตหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะอันนี้2131นะครับ อันนี้เป็นตัวเก่าส่วนตัวใหม่ที่ถอดออกมาจากบอร์ดอะไหล่เนี่ยนะครับ ก็เป็นโซโย76โวลต์เช่นกันนะฮะส่วนตัวนี้เป็น MDF 2211นะครับ ก็ต้องลองดูนะผมก็ไม่ มั่นใจว่า เขาจะพันมาเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าตัวกริดไทเนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่รับแรงดันได้เท่ากันคิดว่าน่าจะเหมือนนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวจะใส่ แทนของเก่านะครับลูก ที่เสียในตำแหน่งนี้นะครับใส่ลงไป แต่ว่าเดี๋ยวตอนใส่เนี่ยมันต้องใส่ลงไปแล้วนะฮะต้องกด ให้ แนบนะครับแล้วก็บัดกรีทางด้านนี้ก่อนเพื่อยึดตัวหม้อแปลงให้อยู่ ในระดับที่พอดีกับ ยังไงเราต้องยึดไหมหรือว่าสามารถที่จะ เดี๋ยวลองยกขึ้นมาเนาะ ยกบอร์ดลอยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อ๋อไม่ต้องยึดเดี๋ยวบัดกรีด้านล่างได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีตัวฐานมันมีตัวนี้ค้ำมันมีตัวบ่าค้ำอยู่แล้วพอดีนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะติดตั้งหม้อแปลงลูกนี้เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เปลี่ยนหม้อแปลงลูกใหม่ จะมีไฟ จะผลิตไฟออกได้หรือยังนะฮะจะใช้งานได้หรือเปล่า นะครับ ครับก็ติดตั้งหม้อแปลงลูกใหม่ที่ถอดจากบอร์ดอะไหล่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือลูกนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ใส่ได้พอดีขนาดหม้อแปลงเท่ากัน นะครับน่าจะพันมาสเปคเดียวกัน หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะครับ ก็ตอนนี้ตัวบอร์ด ผม ประกอบ ยึดลงไปบน sink บน ตัว body บน sink มันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัว จอมันมาใส่นะฮะแล้วก็จะทดสอบ run ดูอีกทีนึงว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่าผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นอาการเดิม เหมือนกับตอนที่หนึ่งนะฮะ ก็ มาดูกันนะครับเดี๋ยวเอาจอมาใส่ก่อน ครับก็เอาตัว จอแสดงผลมาใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบกัน เดี๋ยวจ่ายไฟ AC ก่อน นะครับจ่ายไฟ AC เข้ามา เดี๋ยวดูในส่วนของการตั้งค่ายังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมตั้งไว้ นะนี่นะฮะ ใช้ โหมดแบตเตอรี่นะครับใช้รันในโหมดแบตเตอรี่ นะครับอันนี้เป็นแรงดัน สตาร์ท แบต start voltage นะฮะ อันนี้แบต off voltage 48อยู่สตาร์ทอยู่ที่45 off อยู่ที่48อันนี้ ตรงนี้อยู่ขึ้นอยู่กับการตั้งค่านะครับขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับต้องตั้งค่าให้ เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับ ก็คือโวลต์ต่ำตัดนะฮะพูดง่ายๆว่าแบต off voltage ก็คือโวลต์ต่ำตัดนะครับ แบตลิเธียมฟอสเฟตก็ตั้งที่48โวลต์นะครับแบตน้ำอาจจะอยู่ที่45 44นะครับแล้วก็แรงดัน recovery หรือแรงดัน กลับมาทำงานเนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วควรจะอยู่ที่ประมาณสัก52โวลต์53โวลต์นะครับเพื่อให้แบตมันชาร์จจน มีแรงดันไประดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ให้มันทำงานก็ได้อันนี้แล้วแต่นะฮะ power นะครับ ผมตั้งไว้ที่100วัตต์นะครับก็การตั้งค่ายังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟนะครับผมตั้ง power supply ไว้ที่ เอาเท่าไหร่ดีเอาแค่50พอนะครับ50โวลต์ ส่วนกระแสนะครับ กระแสผมตั้งสูงสุดเลย20แอมป์เพื่อ ให้มันจ่ายออกมาคือ power supply จ่ายได้20แอมป์แต่ว่า ตัวกริดไทจะดึงกี่แอมป์ก็ อยู่ที่เรา limit กำลังไว้นะครับแต่ว่าผมตั้งตัวนี้20แอมป์เลยนะครับกดจ่ายไฟ จ่ายไฟออกมาแล้วนะครับเริ่มนับถอยหลังแล้วนะฮะ6วิ ครับ โอเค หน้าจอแสดงผล ขึ้นที่97วัตต์นะครับทีนี้มาดูมิเตอร์กันนะ นี่นะครับมีวัตต์ออกมาแล้วนะฮะ นี่นะครับ มีวัตต์ออกมาแล้วนะครับ109วัตต์นะฮะ109วัตต์นะครับ วัตต์มันออก เยอะกว่าความเป็นจริง กว่าคือมันออกเยอะกว่าตัวหน้าจอ ประมาณ10วัตต์เลยนะ10กว่าวัตต์นะ ประมาณ10วัตต์นะ11วัตต์นะครับซึ่งหน้าจอเนี่ย โชว์อยู่ที่97นิ่งๆนะครับ ส่วนไฟที่ผลิตออกอยู่ที่108วัตต์109วัตต์ประมาณนั้นนะครับ ออกเยอะกว่าความเป็นจริงดีกว่าออกน้อยกว่าความเป็นจริงนะฮะ คือออกเยอะไฟที่ผลิตออกจริงเนี่ยออกเยอะกว่าเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปโดนแล้วไฟดูด ไฟที่ผลิต ออกไปเนี่ยออกเยอะกว่าหน้าจอนะครับดีกว่าหน้าจอตัวเลขแสดงเยอะแต่ว่าผลิตออกไปจริงได้น้อยนะครับแบบนี้ดีกว่านะฮะผลิตออกจริงๆเนี่ย109 วัตต์นะครับโชว์อยู่หน้าจอที่97 วัตต์ ใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะฮะเปลี่ยนหม้อแปลงไหม้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนไดโอดนะครับยังใช้ไม่ได้ หน้าจอโชว์97แต่วัตต์ไม่ออกนะครับตรวจเช็คพบหม้อแปลงไหม้นะฮะ1ลูกนะครับเปลี่ยนหม้อแปลงตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาเราลองมาเพิ่มวัตต์นะฮะ เพิ่มวัตต์หน่อยนึงนะครับ สัก200นะฮะ200นะครับ200 วัตต์ ยืนยัน หน้าจอโชว์อยู่ที่197 98 วัตต์นะครับ แต่ผลิตจริง223 วัตต์นะฮะ ผลิตจริงอยู่ที่223 วัตต์นะครับ เห็นไหมฮะ เพิ่มวัตต์อีกหน่อยนึง ลองดูอันนี้ก็ test เป็นในตัวเลยนะครับ ถือว่าเป็นการ test เลยเพราะว่าเรา ซ่อม ตอนนี้มัน run ได้แล้วก็ทดสอบเลยนะครับ500 วัตต์แล้วกัน500 วัตต์เลยนะฮะ ยืนยัน หน้าจอโชว์อยู่ที่498หรือที่502 วัตต์ นะครับ ผลิตออกมาจริงอยู่ที่538 วัตต์นะ500ไม่37 วัตต์นะตอนแรกมันอยู่38นะสวิงนะ สวิงอยู่ราวๆ536 วัตต์นะครับ เพิ่มไปอีกนะฮะเสร็จแล้วก็ต้องลอง test หน่อย power supply มันตอนนี้โดนดึงไป12 แอมป์แล้ว นะครับก็คงจะ ได้อีกไม่เยอะ800 วัตต์800 วัตต์800 วัตต์ไม่ไหวนะครับ power supply ไฟตก power supply จ่ายไม่ไหวเดี๋ยวลดหน่อยหนึ่งนะฮะงั้น700 700ก็ power supply ไม่ไหว power supply ไฟตกแล้วนะฮะ ตั้งไว้50นะฮะตอนนี้ไฟตกเหลือ46นะครับ กำลังที่ผลิตออกมาเนี่ย675วัตต์ดูหน้าจอได้เท่าไหร่ หน้าจออยู่ที่661วัตต์นะครับ เดี๋ยวลดลงหน่อยนึงเพราะว่า power supply มันไฟมันตก600วัตต์600วัตต์ power supply ไฟก็ยังตกอยู่ เดี๋ยวลองปิด power supply ใหม่อีกรอบหนึ่ง power supply มันถูกดึง จนไฟตกแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าแรงดัน input มันตอนนี้มันมาอยู่ที่ราวๆ51โวลต์นะครับ output ของ power supply ก็เลยตั้งไว้ที่50มันไม่ได้ที่50นะครับมันได้ที่47โวลต์นะครับ ถูกดึงจนไฟตกแล้ว ก็เลย test ได้แค่เท่านี้นะฮะ600วัตต์ นะครับหน้าจอโชว์600วัตต์นะฮะตั้งค่าไว้ที่600วัตต์นะครับ ผลิตจริงอยู่ที่630นะครับ629 628 629วัตต์นะฮะ ก็ คิดว่าน่าจะโอเคน่าจะปกติเดี๋ยวลอง test นะครับ ลอง test เดี๋ยวหา แหล่งจ่ายไฟที่มันจ่ายไฟได้นิ่งๆกว่านี้นะครับเพราะ power supply เนี่ยมันจ่ายไฟได้ แค่ 20 แอมป์แต่ทีนี้แรงดัน input มันต่ำนะครับ input มันมาแค่51โวลต์นะตอนนี้นะฮะ 51.7 นะครับ ก็เลยทำให้แรงดัน output มันตกนะครับก็เลยทดสอบ รันได้ไม่เต็มที่นะฮะจริงๆบอกว่าจะลองที่สูงสุดของมันก็คือได้อยู่ที่900วัตต์นะรันได้แบตเนี่ย นี่นะครับได้อยู่ที่900วัตต์นะฮะตามสเปค ของเขาเนี่ยนะครับถ้ารันด้วยแบตจะปรับได้สูงสุดได้900วัตต์แต่ว่าถ้ารันด้วยแผงเนี่ยสเปคก็จะรันได้ที่ 2,000 1,200 วัตต์นะครับ ก็ โอเคนะฮะ เดี๋ยว ผม test สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวประกอบนะครับใส่อุปกรณ์ใส่น็อตใส่ อุปกรณ์ให้ครบนะครับแล้วเดี๋ยวผมหา แหล่งจ่ายไฟที่มันแรงดันมัน ไม่ตกอ่ะมา test ให้ดู มีนะครับมีแหล่งจ่ายไฟที่แรงดันไม่ตกก็คือ switching ตัวนั้นนะฮะ 53.5 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับเดี๋ยวเอามา run test วัตต์สูงสุดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบก่อนเพราะว่ามันน่าจะโอเคแล้วแหละ ครับก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมา test run โหมดแบตเตอรี่ที่กำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ลองดูว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจะผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่านะครับโดย ผมจะใช้ power supply ตัวนี้นะครับ มีแรงดันที่ 52.5 โวลต์นะครับจ่ายกำลังได้อยู่ที่ 3,000 วัตต์ ต่อเข้าไปที่ ขั้ว input ของตัวกริดไทนะครับก็ตั้งโหมดเป็นแบตเตอรี่นะฮะลอง on ไฟ นี่นะครับก็ ตอนนี้มันถูกเซตอยู่ที่600 วัตต์นะฮะ กำลังวัตต์ถูกเซตอยู่ที่600 วัตต์เดี๋ยวผมจะลองที่600ก่อน นะครับก็จะเสียบปลั๊ก power supply นะครับ เสียบปลั๊ก power supply power supply เริ่มจ่ายไฟออกมาแล้วนะครับ เริ่มนับถอยหลังนะฮะ รันแล้วนะครับหน้าจอแสดงผลอยู่ที่598 599 วัตต์นะครับ การตั้งค่าตั้งอยู่ที่600 วัตต์นะฮะ กำลังวัตต์ที่ออกจริงนะครับ 660นะฮะ600แล้วเรา660 วัตต์นะครับ อันนี้คือวัตต์ที่ผลิตออกจริงๆนะครับ ส่วนวัตต์ที่แสดงหน้าจอนั้นอยู่ที่ราวๆ600 วัตต์นะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะลองที่กำลังวัตต์สูงสุดเลย นะตัวนี้ถ้าใช้โหมดแบตเตอรี่นะครับมันปรับ กำลังวัตต์ได้สูงสุดอยู่ที่900 วัตต์ นี่นะครับ900 วัตต์นะฮะ กดยืนยัน นะครับ ดูหน้าจอกัน หน้าจอโชว์อยู่ที่850 วัตต์นะฮะ854 วัตต์นะครับ แต่การผลิตไฟนะครับ ผลิตออกมาที่900ราวๆ920 วัตต์ นี่นะครับ918 วัตต์นะฮะ แต่หน้าจอโชว์อยู่แค่854นะ แต่เราตั้งที่900นะครับตั้งอยู่ที่900 วัตต์ ครับหน้าจอโชว์อยู่ที่854แต่วัตต์ออกจริงอ่ะประมาณ900นะฮะ นี่นะครับ ลดลงมา เรื่อยๆนะฮะมันเริ่มร้อนนะครับเริ่มมีความร้อนก็ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็น่าจะ900 วัตต์พอดีนั่นแหละนะครับถ้าเดี๋ยวอุณหภูมิมันสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็ วัตต์น่าจะลดลงมาหน่อยนึง ก็ โอเคนะครับตอนนี้สามารถรันได้แล้วนะฮะปกติวัตต์ออกปกตินะครับแต่จออาจจะโชว์ไม่ตรงหน่อยนึง ปรับ900แต่โชว์854แต่ขอให้วัตต์ที่มันออกจริงๆเนี่ย ตรงก็โอเคแล้วนะครับ ก็ ผม test ได้แต่โหมดแบตเตอรี่นะครับไม่สามารถ test โหมดแผง โซลาร์เซลล์ได้เพราะว่าผมไม่มีแหล่งจ่ายนะครับ โหมดแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันต้องใช้แรงดัน อย่างน้อยๆ55 โวลต์นะครับจริงๆถามว่าจ่าย53 โวลต์เข้าไปมันทำงานไหมมันทำงานแต่ว่า ไอตัว power supply เนี่ยมันไม่สามารถ limit กระแสได้นะครับ เดี๋ยวตัว grid tie นะมันจะดึงจนกระแส คือตัวนี้มันจ่ายกระแสได้อยู่ที่56แอมป์นะฮะ 56.1 แอมป์ นะครับผมกลัวว่ากริดไทมันจะดึงจนกระแสสูงสุดจะเกิน limit นะฮะกลัวจะมีปัญหา ก็คือผมไม่มีแหล่งจ่ายไฟที่ใกล้เคียงแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอทดสอบที่โหมดแบตเตอรี่ก็พอนะฮะโหมดแบตเตอรี่นี่ run 900 วัตต์ก็ถือว่า มัน run ได้นี่ก็ถือว่า ปกติแล้วนะครับเพราะว่าไม่ร้อนเลยนะฮะ run อุณหภูมิตอนนี้ เพิ่งขึ้นมาที่42นะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิประมาณ43 44เนี่ยเดี๋ยวพัดลมจะทำงานนะฮะเดี๋ยวลองดูไม่รู้จะทำงานหรือเปล่า นะครับกำลังวัตต์ตอนนี้นะครับเริ่มร้อนก็เริ่มลดลงไป เหลือที่ราวๆ913 วัตต์นะฮะ นะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่43องศาแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยพัดลมมันจะทำงานที่ราวๆ43หรือ44องศานี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยกริดไทยมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ผมไม่รู้ว่าเขา ตัวซอฟต์แวร์เขาตั้งมายังไงนะครับทำงานที่กี่องศาอันนี้ไม่ทราบแต่ตัวที่ผมใช้งานเนี่ยประมาณ43 44องศาพัดลมจะทำงานตอนนี้44องศาแล้วพัดลมยังไม่ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ test สักพักหนึ่งนะฮะเพื่อดูว่า มันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะ test ไปสักพักหนึ่ง แต่ คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วน่าจะใช้งานได้ปกติแล้วแหละนะครับ ก็เนื้อหาในคลิป ผิดพลาดการใดต้องขออภัยด้วยนะครับพัดลมทำงานแล้ว45 องศานะครับ พัดลมทำงานที่45 องศานะครับตอนนี้พัดลมทำงานทั้ง2ตัวปกติ นะครับ ก็ ส่วนตัวนี้นะครับตัวที่เขาส่งมาเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะประกอบนะครับก็จะเอาน็อตที่เขาใส่ถุงมาเนี่ยแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยประกอบเข้าในตำแหน่งเดิมนะครับ ประกอบไปโดยคร่าวๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็ ส่งกลับไปให้ลูกค้านะครับ ไม่รู้ว่า คือตัวเนี้ยมันมีอาการ ที่ลูกค้าแจ้งก็คือมีอาการที่ลูกค้าเคยใช้มาถามนะครับก็คือ ไฟเข้าปกตินะครับทุกอย่าง AC เข้า DC เข้าสถานะขึ้นรันแต่ว่าหน้าจอเป็น0 วัตต์นะครับวัตต์ไม่ออกนะฮะ ก็จริงๆว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบแต่ตอนเนี้ยอะไหล่มันถูกรื้อ ไปหลายชิ้นแล้วนะครับก็ ถ้าจะซ่อมกลับมาให้ใช้งานเนี่ยต้อง น่าจะอีกหลายบาทเลยแหละนะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าในตอนแรกเนี่ยนะฮะ ที่มันไม่รันเนี่ยไม่มั่นใจว่าไอ้ขาตัวเนี้ยนะครับ มันหักหรือเปล่านะฮะตัวเนี้ยเป็นคอย เป็นฟิลเตอร์นะครับเป็นทางผ่านของทางด้าน high volt นะฮะถ้าขา มันขาดไปหนึ่งขาหรือ คือมันขาดไปหนึ่งขาเนี่ย ไฟ ทางด้าน high volt เนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะครับก็คือ มันใช้อนุกรมกันนะฮะ ใช้แรงดันในอนุกรมกัน ซึ่งถ้าตัวนี้มันขาดไปเนี่ย ทางด้าน high volt ไม่มีไฟ นะครับแต่ว่าสถานะของกริดไทก็ขึ้นว่าทำงาน รัน นะครับแต่ไม่มีวัตต์ออกถ้าตัวนี้ขาดตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่า มันขาดหรือเปล่าตอนแรกที่รันแล้วไม่ผลิตไฟแต่ตอนเนี้ย ก็คงลำบากแล้วแหละถ้าจะแก้ไขเพราะว่าหม้อแปลงก็ ใช้ไม่ได้แล้วเพราะเอาถอดหม้อแปลงลูกนี้ไปใส่ตัวนั้นซะแล้วนะครับ แล้วมอสเฟตก็ขาดหายไปหลายตัว นะฮะอุปกรณ์ก็ อย่างว่านะครับก็เดี๋ยวประกอบกับส่งกลับให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าเอาเก็บ เอาไว้เผื่ออนาคตนะครับ ตัวนี้อาจจะมีปัญหาอีกนะฮะ ก็เอาไว้เป็นอะไร นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนจะปิดคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ กำลังวัตต์นะครับก็เหลืออยู่ที่ราวๆ910 วัตต์นะฮะ รันต่อเนื่องนะครับอุณหภูมิก็ นะครับพัดลมทำงานอุณหภูมิลดลงมาที่42องศาแล้วนะครับแต่พัดลมน่าจะตัดที่40องศานะครับ ครับก็ยังไงคลิปนี้ต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน ในคลิปหน้า สวัสดีครับ